ครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ
ครับลุง แหมครับ ครับ ครับเสียงไว้ใส่
มื้อนี้เลิศลักษณ์
ครับ
หมวกแดง
สายเหลืองครับสายเหลือง สายเหลืองเอายกยก ดึง ดึงยก
มื้อนี้ใส่ชุด นางงามเด้อค่ะมื้อนี้ ใส่ชุดนางงามหมวกแดงเต้นเด้อค่ะมื้อนี้
อ่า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 จับได้ยกยกเบาเดี๋ยว หมุนอะไร
พ่อว่าใส่เหรียญห่วงเด้อพ่อบ่มี พ่อบ่ฮู้จักหมุนคือกันเด้อค่ะนี่
หมุน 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 แน่เอา หมุน เอาหมุน
จักเขาหมุนข้างใดพ่อบ่ฮู้หมุนเด้อค่ะนี่
หมุนเลยหมุนเออหมุนดึง ดึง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 สวยงามมากสวยงามมากเออนะเออ
มื้อนี้มาโชว์ชุดงามเด้อค่ะนี่ ปากินีเด้อค่ะนี่หมวกก็สิตกเด้อค่ะนี่
เออเอาสวยลูกสวยเออโยกหัวด้วยหัวด้วยดึงดึง ดึงเออเออเออสวย สวยโยกโยก
มื้อนี้บ่มีรางวัลก็เฮ็ดได้กันนะพุ่น
เออเออสวยเอาเอาโยกขาโยกขาด้วยโยกขาด้วย
โชว์ ตั้งแต่ไปงานสุรินทร์มานี่โชว์
ดึง
โชว์หมดเลยค่ะนี่
ดึง ดึง ดึง
เบิ่งตูดกับพ่อตูดเด้อค่ะนี่
เออแน่นอนแน่นอนแน่นอน เก่งมาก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 
โอ้ยน้องพลอยก็ฮ้องเด้อค่ะพุ่นฮึ
เอาใส่ดาวใส่ดาวใส่ใส่ใส่ดาวบ่เอา
ฮึแม่นน้องพลอยฮึแม่พี่บุญสู้ โอ้พี่บุญสู้ฮ้องหาเจ้าของเด้อค่ะพุ่น
ใส่ดาวใส่ใส่ดาวแห่ทุบทุบเลย ทุบทุบเลย
บ่ตก
แห่อย่าไปเก้า
เบิ่ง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 
เออเออเออแห่บ่แม่นใส่ดาว
เบิ่งพุ่น จักเฮ็ดอีหยังใด
ใส่เออเออดึงดึงดึงไป
<laughs> ข้างหลัง
ใส่ได้ใส่ได้ ใส่
ข้างหลังมีหยังเด้อค่ะนี่ข้างหลัง
สายเหลืองสายเหลือง
<laughs> พ่อเด็กก็สอนหลานบ่ได้เด้อค่ะนี่
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ต้องให้พี่อุ่น
ดึง ดึงใส่ได้อุ้ย
พ่อก็เต้นแต่ลูกก็เต้นบ่เต้นบ่เป็นเด้อค่ะนี่
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ ใส่ใส่สวยใส่สวย
อ้าวใส่ใส่ให้แม่เบิ่งก่อนเร็วๆๆคัน
เอา ใส่ ใส่
พ่อก็อาบน้ำให้อยู่เด้อละหนาก็นวลทาแป้งให้อย่างดีหมวกกระเดงเด้อค่ะนี่
ใส่ ใส่ใส่ เออรัก
บ่งึด <laughs> คำสั่งคำสั่งบ่อนุมัติเด้อค่ะนี่
เอางัดเบิ่งงัดเบิ่งงัดงัดทั้งตัวเดี๋ยวงัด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 
ถ้าบ่มี
งัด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 เออเอองัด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 
พ่อนี่ก็งัดดีกว่าลูกเด้อค่ะนี่
งัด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 เออเก่ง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 
รู้สึกว่าพ่อนี่สิงัดดีกว่าลูก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ็ดหยังกันสั่นเฮ็ดหยังกันสั่นโต๊ะใหญ่ดอกงามาโต๊ะดอก
จักเฮ็ดอีหยัง โตะใหญ่อยู่พ่อว่าบ่ตกดอกหลาขึ้นประจำตัว
แข็งแรงแข็งแรง ฮิ
หันมาพี่
ฮิ
<laughs>
ฮิ เอาเลยน้องสองอันนี้ลูกจำได้ป่ะ
อันนี้
เนี่ย
อันนี้คือเฮ็ดแบบ เฮ็ดใส่พอเด้อค่ะนี่บ่มี
โชว์สเต็ปครับโชว์สเต็ปครับจะได้ออกงานแล้วเอา
บ่มีแนวหล่อนี่บ่ได้สนใจเด้อค่ะนี่
ดึง ดึง ดึงอ่าดึงดึงหนามันได้เดียวตัวเนาะมึงจะได้งาม
ขี้โกง ขี้โกงขี้โกงคือพวก
เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เอาดึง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 เออละเออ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 
อู้ไล่ตาเด้พอเอ้ยตั้งสองอันว่าซั่น
ดึงเออ
<laughs> ฟาดทิ่มแล้วเด้อนี่
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
ฟาดทิ่มแล้วฟาดทิ่มแล้ว
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ขึ้นโต๊ะบ่อยากลงคือน้องแก้วตาเด้อค่ะนี่
มั่วแล้วมั่วแล้วมาลงมาลงมาพักผ่อนก่อน
ขึ้นโต๊ะบ่อยากบ่อยากลงคือน้องแก้วตา
เอ อ ดื่มอาหารก่อน
โอ้
กินอาหารก่อนแป๊บนึง
กินสับปะรดเด้อค่ะนี่
โอ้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  กินเยอะไม่ได้กินเยอะไม่ได้
กินกินหลายแหะมันจะขี่บ่ออกได้กินน้อยๆ
กินเยอะไม่ได้กินเยอะไม่ได้
เหยียบไว้ไว้พอมาเด้อค่ะนั้นหวง
เรารักโชว์ได้ไหม
โชว์อีหยังล่ะพ่อ โอ้ยงามขนาดเลยพุ่น งานวันเกิดเลิศลักษณ์ก็สิใส่ชุดนี้บ่ ชุดงานวันเกิดเด้เนาะพ่อไปตาใส่บ่ชุดนี้
สายเหลืองพูด ผมเป็นผู้ชายนะคะ
พ่อว่าผมเป็นผู้ชายแต่หลาสิเป็นลักกี้
สายเหลืองสายเหลือง
เป็นกระเทยได้บ่
โอแมนอุบลด้วยค่ะเลิศลักษณ์ด้วยค่ะใช่เลย
ก็สิคือกันนั่นล่ะ
ได้มาเลยรัก เอ๊ะ เอ๊ะ
กินบ่ปากบ่เว้าเด้อค่ะนี่สายกิน ชุดก็งามงามพุ่น
ดึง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 
หมวกกระแดง
ดึงดึงดึง
งานวันเกิดวันที่เจ็ดมกรานี่น้องลาก็สิใส่ตัวนี้ล่ะน้องเลิศลักษณ์นี่ นี่คือชุดงานวันเกิดเด้อค่ะนี่
ใส่ดาบก็ง่ายใส่ดาบง่ายไม่ค่อยง่ายจริง
เนาะใส่ดากยังค่อยงามพอว่า แต่ว่าใส่กินบ่ใส่ดากเด้อค่ะนี่กินอย่างเดียว
เอาสุดท้ายแน่เบาเบา เอาไว้กินก็ว่าปะเว้ย เอ๊ะ กินหมดเวลายัง
กินเทละกินเทละน้อยมันสิยำบ่แหลกมันสิบ่ขี้ข้าดาก
กินให้หมดก่อน
มันจะขี้ข้าตูด ค่อยๆกิน
กินกิน
นี่นะ พอพอมักแห้งๆเด้อนี่ตัวนี้พอจับบ่ว่างแค่เทียเด้อค่ะนี่ อันมงกุฎนี่มงกุฎนางงามนี่
สายเหลืองค่ะสายเหลือง เป็นรักจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นได้ทั้งสองอย่าง
ไม่เอาเด้อมีลูกชายคนเดียวเด้อ
พ่อว่ามีลูกชายผู้เดียวเด้อค่ะนี่พ่อว่าลาสิเป็นกระเทยบ่
ไม่เอาไม่เอา
เป็นกระเทยคืออันน้องเป้กับน้องโอ๊ตก็ได้
แต่รักเป็นผู้ชายไม่ยิ่งอืม ครับ
โอ้
เอาครับ แม่นเป็นเสียงไม่ยิ่งดอกแบบนี้ครับ
เสียงกระเทย
เสียงผู้ชายไปใส่ บ่แม่นดอกบ่แม่นบ่แม่นดอกเสียงผู้ชาย
เสียงกระเทยเด้อค่ะ
แปลงเสียงเสียงดีเนาะ แปลงเสียงดีเนาะ เสียงไม้ไทยไปใส่เสียงไม้ไทยนี่
บ่ได้งึดบ่ได้งึดบ่มีกล้วยล่อบ่ได้งึดเด้อนี่
เป็นสายเรื่องดีติ
เป็นกระเทยตัวเสียงห้องแอ้แอ้อยู่นั่นนั่น แซ่บคักแซ่บแน่หน้านวลไปลุย ไปหาผู้สาวบ่มื้อนี้ ในชุดงานสิไปหาผู้สาวบ่นี่
เป็นผู้หญิงนะคะปัจจุบันอีกแล้วพิษอีกแล้วเนาะ
เป็นดีดี เป็นกระเทย
ดิดิ ดิ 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 ดิ
บ่งึด แห่งความกินเด้อค่ะนี่
บ้าถอยบ้าบ้าเว้ย
มัน กินเทียละอันมันสิยำบ่แหลก
ไว้กินที่เก่าได้หรอบ่ได้ไปเพื่อได้กินได้หรอ
พ่อก็จงไว้ให้หลากินคือเก่านั่นล่ะ จะเอาไปใส่
ดิ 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 ใส่เสียงดิเสียงเสียงไม่ไทยไปใส่ลูก ฮะ
อันนี้ก็เล่นลูกบอลไปเด้อค่ะนี่เล่นลูกบอลปุ๊บ เฮ็ดแตกมื้อนั้นเป็ดน้องน้องดาวแตกเด้อค่ะหนึ่ง ลูกบอล อันนี้ก็แตกไปแล้วลูกหนึ่ง มื้อนี้ก็สิมาเต้นโชว์ ท้องสิแตกได้มันสิโชว์บ่ได้มื้อนี้ ให้เร็วเร็วได้ชุดงามนั่นนี่ปากินี่ ไปลงชายหาดให้สิไปลงน้ำซี่น้ำมูลนี่เฮาบ่มี เฮาบ่มีหาดทะเล ล่ะสิไปลงน้ำมูลน้ำซี่บ่นี่
เป็นหน้าแบบ
พ่อว่าสิพาเป็นนายแบบเป็นนายแบบหยังกระเทยบ่
ขึ้น
งึด
ห่างห่างขึ้น ขึ้น
นายแบบกระเทยเด้อค่ะนี่
ขึ้นโชว์สเต็ปอีกนิดนึงขึ้น เออมานี่วนมา มานี่จ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดิ ขึ้นคานขึ้น ขึ้น ขึ้นคานขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
ยามอยากขึ้นก็ขึ้นเอาขึ้นเอายามบ่อยากขึ้นก็ลีลาเด้อค่ะนี่
ดึง ดึง ดึงพี่อุ้ยเข้าไปยังไง
เอาโชว์ทางใดก็โชว์ ขั้น
โยกขาโยกโยก โยกขาแหม ไอ้ที่อะไร โยก
สิตีเฮ็ดหยังล่ะบ่แม่น
โยกเออเออโยก
บ่แม่นเด็กน้อยเด้อล่ะเป็นหนุ่มแล้วได้นี่
โยกด้วย ด้วย
ทั้งทั้งขั้นขานำด้วยกันนั่น
ด้วยเอาดีใจไปไหนดีใจไปไหนดีใจบ่ ดีใจไปไหนดีใจสูงมึงดึงดึงดึง
บ่งึดบ่งอเด้อนี่สั่งบ่ได้ว่าแม่นพี่อุ่น
ดึง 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 ดึงเออเอาเอาดีใจไปแล้วยกล้อมึงยกล้อ
เสียยกล้อจะได้เนาะยกข้างล่างกันตัวเนาะล่ะบ่กล้ายกดอกล่ะย่านคือกัน
เอาลูกไปงามเอาเอาแต่ยกล้อเลยเอาเอา เอาแต่ดีใจไปเลยเอาเฮ็ดดีใจ
บ่งึดพอสั่งได้ก็บ่งึดเด้อเพราะว่าบ่ได้
เอาดีใจไปเลยยกขึ้นยกขาขึ้น ดึงดึงสูง
อืม
สูงเลยสูงสูงสูงมาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเล่นได้ก็ทำได้
เฮ็ดอีหยังท่านั่นเพิ่น
เรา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 งัดเลย
บ่ได้งึดเด้อ เออบ่หาร
ระวังมันติดตกคนตก
บ่ได้งึดอวยใส่อวยขวา
ถ้าใส่ตูดใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมลูกใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมใส่ ใส่ เออ เออยังทำได้อีกด้วยทำได้ทำได้ ใส่ตูดใส่ตูด
อึดอึด บ่งึดสั่งบ่ได้บ่งึดบ่งอ
ใส่ตูดระวังดีๆนะตกนะตกก็ไม่รับผิดชอบนะ
แอนตาซินรับผิดชอบ
ลูก ไป ไป
บ่งึด
ไปเออ
อุ้ยสายละฝุ่นฝุ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ็ดยังไงกัน
บ่
เฮ็ดเลยพี่ว่าอะไรตัวนี้
ขอบคุณโครงการโคชานาจักรด้วยค่ะ ที่ให้ที่อยู่อาศัยน้องเลิศลักษณ์กับแม่นิโคด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อเสือพ่อสิงห์ที่เปิดห้องให้น้องเลิศลักษณ์น้ำแน่ด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจด้วยจ้ะ ก็ให้แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ขอให้มีแต่คนลำลำรวยๆด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสู้ฝูทุกคนด้วยค่ะ ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่ฮักหลายก็ ฮักดนๆน้ำแน่ด้วยจ้า
งัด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 
พอสั่งงัด สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับก็เร็วๆเสียงหายไปใส่เสียงกระเทยเสียงผู้ชายนี่
ครับ ครับ เสียง ดัง ว้าวเสียงบ่ดัง
บ่มีอาหารให้กินบ่ห้องเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ